อุปาทเปตวาโกติตตสหัสเสสุจักวาเลสุเทวตายันสานังปฏิการหันติยันจะเวสาริยังปุเรโรกามนุสโรภิกสังสันตัมมนา มเห สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุานุภาเวนะปิฏกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาอันตรายาวิวินาสันติตนังลาภังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโพติจยสวาสตวาเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา วันตุเต
ที่คณะเราชาวเกตุมดีทั้งหลาย ได้ร่วมกันส่งจิตใจ โมทนาสร้างมหาบารมีครั้งนี้ เหตุที่ต้องนำเอาดินมา เพื่อบรรจุ ในองค์พระธาตุเกตุมดีนี้ของเราก็คือว่า ก่อนที่พุทธกัปจะตั้งขึ้น ขณะนั้น แผ่นดินที่จะเกิดขึ้นก่อน ในกัปนี้คือที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ล่วงมาแล้วสี่พระองค์เป็นองค์ที่สี่ เมื่ออดีต พุทธกัปนี้ ยังว่างอยู่ โลกตั้งขึ้นแล้วแผ่นดินที่เกิดขึ้นก่อนคือที่นั่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นี้เป็นเหตุหนึ่งที่สำคัญเราจะต้องเชิญ เอาดินที่เกิดขึ้นก่อนและที่ประทับตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตลอดจนแสดงปฐมเทศนา แสดงธรรมจักร และก็ ที่นิพพาน และที่ประสูติ ซึ่งเป็นขบวนการอันเป็นสิริมงคลสูงสุดเนื่องด้วยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อครั้งก่อนเราเคยได้ดินใจกลางเมืองหลวง ทั่วโลก ใจกลางเมืองหลวงของประเทศนั้นทั่วโลกมาประกอบพิธีครั้งครั้ง สร้างพุทธสีหิงครั้งแล้ว แต่ดินหลักเมืองทั่วประเทศไทย เพื่อจะได้ทำประเทศชาติของเราให้มั่นคงวัฒนาถาวรสืบต่อไป และสิ่งใดๆทั้งหมดที่เราได้ประกอบขึ้นด้วยแผ่นดิน ก็เพราะว่ามนุษย์สัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งปวงที่จะยืนอยู่ได้ในโลกนี้อยู่บนแผ่นดิน และแผ่นดินนี้เป็นแท่งหนาทึบรองรับทั้งสิริมงคลและปฏิกูลทั้งหลาย จิตใจของแผ่นดินนี้มั่นคงถาวร ยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลายจึงอาศัยแผ่นดินนี้เป็นอยู่ กินอยู่หลับนอนอาศัยอยู่ แผ่นดินนี้ยังโอบอุ้มชีวิตสัตว์ มนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์
โรงเรียนเกตุมวดี